มาที่รายงานพิเศษชุดให้โอกาสสร้างอนาคตกับมูลนิธิไทยคมตอนที่ แปด นะคะ ก็จะพาไปรู้จักกับนางสนิททิพย์นางรอง เกษตรกรชาวอำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ที่สามารถพลิกชีวิตจากคนที่ไม่รู้หนังสือและติดหนี้สินมากมาย กลายเป็นผู้นำชุมชน ที่รู้จักการทำบัญชีครัวเรือนและแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ และใฝ่หาความรู้อย่างไม่สิ้นสุด ติดตามรายละเอียดพร้อมกันนะคะกับคุณชยกรกำโชคค่ะ
นางสนิททิพย์นางรอง หรือน้าน้อยของชาวชุมชนบ้านลิ่มทอง อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรัมย์กำลังกำจัดข้าวสายพันธุ์อื่นที่ปะปนอยู่ในแปลงนาข้าวหอมมะลิขาว วิธีนี้ช่วยให้ข้าวของเธอราคาสูงขึ้น หรือไม่ตกต่ำลง หากส่งไปจำหน่ายในท้องตลาด แปลงนาขนาด ยี่สิบ ไร่ที่มีการจัดสรรพื้นที่สำหรับการปลูกข้าวหลากหลายสายพันธุ์ จึงไม่แปลกนะครับที่จะมีปัญหาการปะปนของข้าวหลายสายพันธุ์ในแต่ละแปลง แต่คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าเทคนิคการปลูกข้าวแบบนี้แฝงไว้ซึ่งภูมิปัญญา รวมถึงการเรียนรู้ที่ไม่สิ้นสุดของเกษตรกรเอาไว้ ซึ่งมีผลอย่างยิ่งครับต่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตจากหน้ามือเป็นหลังมือครับ สาเหตุที่มีการปะปนของพันธุ์ข้าวเกิดขึ้น เนื่องจากเธอแบ่งพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ที่มีอยู่ ปลูกข้าวหลายสายพันธุ์ ทั้งข้าวหอมมะลิ ข้าวหอมมะลิแดง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ และข้าวจิ๊บ เพื่อตอบสนองความต้องการของตลาดที่หลากหลาย และถือเป็นการกระจายความเสี่ยง
เราทำนาเราเราเราก็ไม่ได้ทำอ่า อย่างเดียว เราก็เริ่มพัฒนาสายพันธุ์เขา เราเริ่มที่จะมาอ่า คัดพันธุ์เราเริ่มที่จะมาดูว่าเออทำยังไงเราจะเพิ่มผลผลิตจากจาก ข้าวที่เราเคยทำอยู่เป็นประจำนี่ให้มันดีขึ้น เราก็เริ่มมาวางสายพันธุ์ใหม่ คัดให้ดูว่าเออความสม่ำเสมอเป็นยังไงการออกเป็นยังไงการ ทนต่อโรคเป็นยังไงบ้าง การที่มันจะได้เพิ่มผลผลิตนี่เป็นยังไงอะไรเงี้ยเราเราก็เริ่มมามาดู พอเรามาดูตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บเราก็ต้องไปดูตลาดอีกว่าตอนนี้ตลาดต้องการข้าวสายพันธุ์อะไรมาก ตอนนี้ในตลาดของเรา คนที่บริโภคเขานี่คือต้องการอะไร เมื่อเรารู้ว่าเออชาวบ้านต้องการบริโภคหรือว่า ในตลาดต้องการบริโภคเขาอะไรปุ๊บเราก็เริ่มมาแบ่งจัดสรรแปลงนาของเราว่าเออเราควรจะใส่เขานี่ประมาณเท่าไร ควรจะแบ่งว่าเออแปลงนี่เท่าไรคือหนึ่งเราต้องกระจายความเสี่ยงให้กับตัวเอง
ใบสูงท่วมหัวเกษตรกร
สองเม็ดเลยนี่
คือข้าวจิ๊บ ข้าวนาปีพันธุ์พื้นถิ่นของอำเภอนางรอง
เกือบสองเม็ด
เหมาะสำหรับการปลูกในที่น้ำน้อย นอกจากสะท้อนการปรับตัวเพื่อการอยู่รอดของเกษตรกรแล้ว น้าน้อยยังสามารถต่อยอดให้ข้าวจิ๊บมีมูลค่าทางการตลาดสูงขึ้น ด้วยการปลูกแบบไร้สารเคมี ตอบโจทย์ลูกค้าผู้ชื่นชอบอาหารเพื่อสุขภาพ และชื่นชอบธัญพืชที่มีสรรพคุณรักษาโรคหลากหลายชนิด
เป็นโรงสีส่วนกลางของคนในชุมชน
อ๋อครับ
เนี่ย ก็คือป้าน้อยแค่เป็นคนที่บริจาคพื้นที่ในการที่ สร้างอาคารโรงสีที่
น้าน้อยย้อนให้ฟังว่าเมื่อยี่สิบ
เขาหอมนิน
ปีก่อน เธอมีหนี้สินมากมาย
เราไม่รู้ว่าคนที่มาซื้อเรานะเขาต้องการ
ต่อมาเมื่อปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสาม
เกิดเรามีเขาหอมนินก็บอกว่าเขาไม่ต้องการเขาหอมนินเขาต้องการเขาไรเบอรี่ก็
ได้เข้ารับการอบรมกับมูลนิธิไทยคม ทำให้เธอรู้จักการวางแผน
กันความเสี่ยงกระจายกระจายความเสี่ยง
ฝึกอ่านและเขียนเพื่อทำบัญชีครัวเรือน
อันนี้ลักษณะการขายคือไงครับเขามาซื้อที่
จนสามารถปลดหนี้นอกระบบได้ทั้งหมดภายในเวลา
โรง
สามปี
ใช่
เขามาซื้อเลย
นอกจากนี้มูลนิธิไทยคมยังสอนการใช้งานคอมพิวเตอร์ที่เป็นปัจจัยสำคัญ
เขาเขามา
ทำให้น้าน้อยสามารถเรียนรู้ได้ตลอดชีวิต โดยเฉพาะองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ต่อการประกอบอาชีพเกษตรกรรม
น้าน้อยเป็นคนที่อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้อยู่แล้ว แล้วการที่ให้มาจดบันทึกถามว่าลำบากไหมลำบากแต่แต่ความว่าลำบากนี่คือหนึ่งเราเราอยากเรียนรู้ เราอยากที่จะเห็นว่าเออถ้าเกิดว่าเราหัดเขียนในวันนี้ เราสามารถที่จะอ่านออกได้ไหมเราสามารถที่จะเขียนได้ไหมน้าน้อยก็พยายามที่จะเรียนรู้ ทางมูลที่ถามว่าทางมูลที่ไทยคมถามว่าเออน้าน้อยอยากที่จะ ทำอะไรอยากที่จดบันทึกไหม อยากที่จะทำบัญชีครัวเรือนไหม เราบอกว่าอยากพอเราบอกว่าอยากปุ๊บเขาก็จะมาค่อยสอนให้เรา สอนเป็น เออวันนี้เขียนอย่างงี้นะอันนี้เขียนอย่างงี้เจ็บข้อมูลอย่างงี้อะไรหน่วยคืออะไรจำนวนคืออะไร หน่วยละเท่าไรอะไรคือคือคือมันได้เรียนต่อเนื่องมันได้เรียนตลอดเวลา เออน้าน้อยก็ต้องขอบคุณมูลนิธิไทยคมนะ ที่ให้โอกาสน้าน้อยแล้วก็คนในชุมชนได้เกิดกระบวนการเรียนรู้ได้เกิดในสิ่งที่พัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งระบบ เด็กแล้วก็คนใหญ่ก็คือทำให้เรานะสามารถที่จะสร้างคนให้คิดเป็นทำเป็นให้แก้ปัญหาเป็น มูลนิธิไทยคมให้โอกาสเด็กในชุมชนแล้วก็คนในชุมชนของเรามากแล้วก็สามารถที่จะ ส่งต่อให้กับลูกหลานมากต้องขอบคุณมูลนิธิไทยคมที่ให้โอกาสชุมชนของเรา ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
โรงสีข้าวเพิ่งก่อสร้างเสร็จราวเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาได้รับงบประมาณสนับสนุนจากมูลนิธิไทยคม หลังข้าวเปลือกผ่านการสีได้เป็นข้าวสารพร้อมวางจำหน่าย ชาวชุมชนจะร่วมกันบรรจุหีบห่ออย่างมาตรฐานด้วยเครื่องอัดสุญญากาศป้องกันข้าวสารเสียหายไร้คุณภาพ มากกว่ากำไรที่ได้รับมากขึ้นจากการตัดวงจรพ่อค้าคนกลางคือการเรียนรู้กระบวนการบริหารจัดการในรูปแบบกึ่งสหกรณ์ที่จะทำให้ชุมชนเข้มแข็งไม่ถูกเอารัดเอาเปรียบและรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโอกาสในการสร้างอนาคตที่ยั่งยืนของชุมชนร่วมกันชยากรกำโชค Voice ที วี รายงาน